สวัสดีครับท่านผู้ชม ผม <coughs> อิมเกมมิ่งโอ้เพิ่งกินน้ำเสร็จ โอ้ย ผม จะมาเล่น บอทัน เด้ออืม จะเล่น แรงที่สอง พอจะเก็บไอ้รถถังคันนี้ ซื้อเชี่ยเหรอวะ ไม่ช่างแม่งมัน ต่อไปถ้าคลิปหน้าผมจะเล่น นี่ เค วี สอง เค วี สอง เจ็ดห้าสี่เออน่าเชื่อมันมีไอสองตัวก็สองแหละ อืมเฮ้ย เอาทำนี้มันเขียนไป เค วี สองอะ เค วี สอง เจ็ดห้าหนึ่ง อาร์ อ้าวแต่ข้างบนนะ คืออะไรวะอีหยังวะ อีหยังวะเออช่างมัน ต่อไปผมจะปั๊มนี้ต่อ อืม ไทเกอร์สอง ไทเกอร์สองของเสร็จก็ ไทเกอร์สอง กูไม่เชื่อไทเกอร์แม่งอะ นี่ล่ะ โอ้ มามาไปไปกัน ถ้าใครรู้ชื่อนี้ก็ช่วยมาบอกด้วย รู้แค่คันเดียว ไทเกอร์ใช่แค่ไทเกอร์โอเคไปเลย ถ้าได้ยินเสียงหมาหรือเฟซดังในในคอมเดี๋ยวผม ไม่ปิดแม่งละไม่ต้องปิดหรอกเอาสดๆไปเลย <coughs> ซื้อคอมมาโหสุดยอด ไม่ค่อยดีเลย เดี๋ยวผมจะสร้างเฟซกลุ่ม คุณทำ YouTube ครั้งแรก ในโทรศัพท์และในคอม พูม่าเหรอวะเออพูม่า เอ๊ะเดี๋ยวเพื่อน เราเป็นพันธมิตรกันใช่ไหม อะไร เอ๊ะนี่จะเยอรมัน ทั้งนั้นเลย โอ้ยเฟซผมดังวะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวผมขอบล็อกก่อน ในอิตาลี ทักมาอีกทีนะกูจะบล็อกให้เลยนะ สุดท้ายนะมึงเนี่ย อ้าว ไอ้แหกเพื่อนแหก ไปเลย ไป เออ โอ้โหมาสิ อืมได้ยิงแรกครั้งแรก อ๋อมีปืนยิงด้วยว่ะ อ๋อ ไปละอ่ะ ยิงกันให้มันโอ้เพื่อนตายพอดีเลย ไป เยอะแยะทั้งนั้นเลย ลาลาลา มันมันสิเฮ้ยถอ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 ย มุมกดไม่ดีเลย เดี๋ยวแม่มึง แม่มึงถอยถอยถอย ถอยผู้การ มึงมีปุ่มกดที่เดียวชิบหายไปดิรอส้มตีนอะไรผู้การกูตายแล้ว อ้าจุดเอ ไปแล้ว อยู่ทำไมไปแล้วอ้า เฮ้ย ผู้การกูตาย ชิบหาย หน้านี้ไม่ชอบเลย อืมได้ยินเสียง ไปช่วยจุด A ก่อน ถ้ายินไม่ถ้าไม่เสียงดังก็ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวกูได้บินเมื่อไหร่กูจะบันไซเลยอะ เอโดเฮตะบ๊ายบาย โอ้ สมจริงเหลือเกิน สมจริงเหลือเกินอนาคินเคยสู่พระเจ้าอนาคิน ชิบหายอนาคิน ถึงแม่งเหรอแม่ง เฮ้ยเกินล้านนั่น อ่าฮะเกินล้านนั่นเกินล้านนั่น เฮ้ย เฮ้ย ทำอย่างนี้ไปดีนะครับ อืมคนละแวงอะนะ อ่าผมกดทีดีก่อนนะครับ อันเนี้ย ไม่ไม่ดีก็ต้องขอโทษนะครับ เออไงไง อือหือ ตาย ได้ เฮ้ย เฮ้ยคุณบิน กูทันเดอร์ไปแล้วรุ่นอ่ะ กด L ตายซะ ไม่ได้แดกกูหรอก มีคันมีคัน โซเวียตเหรอ คุณโซเวียต ฮีเฮ้ย เร็วเร็วเร็วแล้วจะเอาอะไรอีกเยอะนะลูกกระสุนอ่ะ อุ้ยแม่มึงอ่ะ ถอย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  โอ้กำลังก็มา ตาย ตายแน่ เฮ้ยฟอง แหวก โอ้โห มันน่านักนะ <laughs> เข้าไปกว่าแล้วทิ้งไว้ให้ยับเลย <laughs> เจอกู เงา แม่ <laughs> เจอกู ทำอะไรกูไว้ Hello motherfucker แหว มันแหว กูไม่โดนเลยอ่ะโด เฮ้ยคนคนคน เออน่าจะมึนหัวเอาเลยเอาเลยให้มึนหัวไปเลยผู้ท่านผู้ชมได้เห็นมันคว้าความมึนหัวเป็นไง เฮ้ย ไม่แดกกูหรอก อุ้ยแหวะแหวะแหวะ ไม่แดกกูหรอก ไม่แดกกูหรอก เดี๋ยวผมไปดักข้างหลังดีกว่า ไอ้พวกยิง ยิงอากาศเนี่ยน่ากลัว ยิงอะไรเนี่ย ทีมจะแพ้เหรอวะ จุด A ไปยึดสิ เฮ้ย มันแมน หลบทำภูเขาดิรออะไรล่ะ ระเบิดไปก็ไปหมดแล้วไม่น่าเลย ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด อะไรยิงอะไรครับคุณยิงอะไร อะไรมึงคิดว่ามึงอยู่จุด B แล้วมึงจะรอดหรือไง เฮ้ยยิงกูยิงได้ไงอ่ะ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเดี๋ยวค่อยกลับบ้าน เดี๋ยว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 ร้อยมันตายใจ ที โอ้ยชิบหาย เครื่องยนต์ อเมริกา ไออเมริ ไม่นะ เพื่อนแม่งไม่โดนกูโดนยิงอยู่คนเดียว ไอ้พวก ติดได้ไงเพื่อน เอาเอาช่วยแล้วกันนะ หนึ่งหนึ่งสอง ไอ้แมงเฮ้ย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  แย่ อนาถา อ้าวอะไรครับอีกสักตาหนึ่งเดี๋ยวพอละ โคตรอนาถา เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมต้องสอบวันเนี่ยเดี๋ยวรอก่อน อาทิตย์หน้าผมสอบแล้ว รอก่อน นั้นตัดไปเลยก็ได้ มาแล้วครับโอ้ยคราวนี้เป็นเดิมละ กระสุนซัก หมดไปเลยสามสิบนัด ให้มันรู้ไปทีเดียวจอด นัดเดียวทีเดียวจอดเลยกูอ่ะ บางชิคหาย โอ้ยกินสำลายรับหลักสี่ สามสอง เฮ้ยเอานี้ดีกว่า ไปเลย แล้วก็ผู้การเราจะไม่ได้ดีครับอืม พอดีได้ดีเหรอเข้าเมืองดิ ไปกิน กินน้ำเปล่า เดี๋ยวกินสุราเดี๋ยวโดนแบะเดี๋ยวก็โดนนี่ติดเหลือง <laughs> หรือโดนหรือช่องอาจจะบินไปเลย <laughs> มึงเจอกู ถ้าผมทำอย่างนี้ด้วยครับเดี๋ยวเริ่มเป็นท่าแท้ผมมันอ่ะ ท่าแท้ผมไม่ใช่งี้หรอก บางครั้ง บางครั้งก็เป็นงี้ละเสียง เอ้ยไปแล้วไปแล้วไปไอ้พวกกระจอกปืนนะดูปืนดูปืน พระเจ้าปืนกรุงศรีอยุธยายาวจัง โทษครับโทษครับผมแค่เราเล่นครับแค่เราเล่น เลย เอาเปล่ายิงทีเดียวดัดเดียวดัดเดียวหรือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดียวละเดี๋ยวพูดทีหลัง นี่ครับเราอยู่สมรภูมิระหว่าง ทหารเยอรมันกับทหาร สัพพมิตร ตอนนี้ทหารเยอรมัน กำลังบุกไปอยู่จุด A เรากำลังที่เรากำลังที่มีที่เรามี ไอ้อยู่ดีดีกว่านะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงถัง เพื่อนเลยโอเค ที่ไปทางนี้กลัวคนมันหมาโอเคไว้ไปละ โอ้โห แค่เนี้ยโอ้โห ไอชิบหายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลากร อย่ามานะมึง เชลแมนตายเพราะด้วยมือเราเอง เราแอบโอ้โห ยิงแม่งเลย ถอยดีกว่าถอยดีกว่าถอยแดงแดงแดง โอ้แม่ง มันรีรถไหวขนาดนั้นเลย อาทิตย์ไหนพาสยี่สิบแปด ทางนี้นะมึง มึงเจอกู เอาไปกิน ผู้ไก่ครับมีอะไรหรือ ผู้ตายไปแล้วครับใครตาย เออไม่รู้ครับ นั่นคือบิใช่ไหม เออใช่ครับ นั่นไงครับจิบหาย ต้องกดตัว L ครับ เลข L ตัว Z ครับ เข้าใจไหม เราอย่าตาย ตายเมื่อไหร่ ไม่ได้กินขนม รับทราบครับ เดี๋ยวถึงอิตาลีไหมเจอครับ นั่นแหละเพื่อเราเอง ถ้าเจอมันพังที่ไหนเรา เราเลยครับท่าน หนีดิรออะไรล่ะ ชิบหาย เราไปไปเลยไปเลย let's go let's go เจอใครที่ไหนยิงมัน เยอะ นั่นจะรีบเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่มีคงมีแล้วมั้ง เย้ลูกเครื่องบิน เสียตรงนี้เนี่ย ท่านครับอะไร เราคงไปทางซ้ายดีกว่านะครับไม่เอา ทางขวาดีสุดทางซ้ายเนี่ยผมไปซ้ายนะ ไอ้เหี้ยที่ ไปเอไป บีใช่ไหมเครื่องบิน ใช่ครับ ไป ทำเอ้ยโอ้เพื่อนเรา ท่านจะเจอไหม เห็นแต่สองตาแล้วครับกูไปแล้วกูตายทันทีอ่ะ อ๋อเฮียอ๋อเฮียอะไรล่ะ <laughs> มึงออกมาสิ มึงออกมาสิ ไม่มีออกกิ๊ก มึงไม่ออก ทิ้งไปให้ แล้วกูก็รอทางนี้ รอมึงออกมา รอมึงออกมา ไม่ออกกูไปทางนี้นะ แม่มึง อย่ายิง อะไร motherfucker ได้แดกกูล็อก ดีมากคุณหลานเดี๋ยวผมพาไปกินน้ำเปล่า แม่พวกมึงก็ยิงกูอย่างเดียว มึงแอบยิงตรงนี้กูแอบมึงยิงมั่ง มึงเจอกู ท่านครับอะไรอีก โอเคครับแล้วเออดีมาก โอเคเอาลิงที่นี่ ระวังด้วย ที่นี่มีค่าศึก ระวังแล้วครับ เฮ้ยมึงช่วยกูสปอตเลยสิ อ้าวญี่ปุ่น ไอ้ญี่ปุ่น เราไม่ใช่ยึด เอ บี เลยเหรอเออช่วยที เฮ้ยเลี้ยงเสียเขาสุกเว้ย เลี้ยงเสียเขาสุกมึงเนี่ย เดี๋ยว รีบจบจะได้ไปจะได้ไปกินน้ำเปล่า เดี๋ยวเลี้ยงน้ำเปล่าให้กิน เฮ้ยอย่าเว้นไปมาเลยพวกมึงน่ะ เฮ้ยตกใจนะมึง ยิ่งคิดว่ามึงมามึงตายนะเพื่อน มึงนี่แหละ แม่งสิแม่งสิแม่งสิ มองทางนี้ดิเพื่อน เฮ้ยเพื่อนออกมา มึงนี่นะ ตายไปซะ เฮ้ยข้างหลัง เร็วเร็วเร็ว เอายึด A B C ได้แล้วครับ ที่เหลือคุณก็ลองเดียวเป็นหนึ่งพอสมมติหนึ่งโอเคดีมาก ลงแรงที่นี่พอ ดีนะเขาปล่อยสมอง เป็นหนึ่ง พวกมึงยิงกันมันเลยนะ ไม่ช่วยแบ่งกันเลยเหรอ พวกคุณนี่นะ หนาวชิบหายเพื่อนมาทำนู้น ไปเลย สู้เพื่อเรา จะกินน้ำเปล่า น้ำเปล่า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  เพื่อน้ำเปล่า อุลา มึงยิงไม่ยิงล่ะ เพื่อนหนาเปล่า เพื่อนหนาเปล่าเพื่อนหนาเปล่า เพื่อนหนาเปล่า เพื่อนหนาเปล่า ไอ้สุดยอดเพื่อนหนาเปล่า โอ้ตายแล้ว เพื่อนหนาเปล่า อ้าวชิบหายจุดปีโดน เพื่อนหนาเปล่า นี่เราแหวงเนี่ยพวกน้ำเปล่า กายกูตายเลย เนี่ย ไม่ไม่รับเปล่า ตายแล้ว คงบินไม่เอาแล้ว ยิงเครื่องบินแม่งเลย แล้วก็เราเรายิงต่อครับยิงเลยครับปิ้ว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  แล้วครับแล้วครับ เราเป็นชาว ฮะชื่อเลยนะอะไรเอ้ยเออตัวนั้นยิงมันยิงแล้วอะไรเหรอ ยิงมัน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 ปิ้วปิ้วปิ้ว ยิงมันยิงปังปังปังพระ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  พระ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  โอ้มันหลบได้ทุกชั้นเลยครับท่าน อะไรแล้ววะ ยิงดิยิงมัน ยิงมัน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  ไม่ตายทีวะ ตายที่ตาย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  ตายเลยวะตายตายตาย โอ้ยกูเหนื่อยเนี่ย ตายตายตายปัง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  เฮ้ยมึงไม่ตายวะเนี่ย ตาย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  อุ้ย จุดบีก็โดนยิงเด็ก แม่งก็ยิงไม่โดนยิงมึงก็ได้วะ ชนะเว้ย ยิงเลยยิงปังปังปัง เนาะ ปัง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 ผู้การครับยิงแล้วปัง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  ได้เลย ได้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 ตัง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 เฮ้ยโอ้โห ตังห้าพัน เอามาทำไมตังห้าพัน โอเคครับโอ้ย เป็นไงครับสนุกกันไหมครับ น่าสนุกกันแหละ แสบคอหมดเลย เลยครับแล้วเจอไหมครับ Aim Gamer ครับแค่นี้ครับ bye ถ้าจะ add เป็นชื่อผม คณิตสอนศูนย์เก้าศูนย์สามสามสี่แปดนะครับโอเคครับ bye นะครับ bye ถ้าคุณอยากให้ผม cast เกมอะไรที่ผมมีอยู่นะครับที่ผมให้ดูตอนวันหลังนะครับโอเคครับ bye